อะไรไม่สบายบอ ไม่สบายบอใส่ดูลิ้นดิ ดูลิ้นก่อน ไหนดูลิ้นก่อน อ่ะลิ้นดิลิ้น ดูลิ้นลูกดูลิ้นดิไหนตรวจลิ้นก่อนตรวจลิ้น ตรวจลิ้น ลิ้น ลิ้น ลิ้นก่อน ตรวจฟันด้วยอ๋อฟัน โอเคฟันดี ฟันดีลิ้นก็ดี ถ่าย เคลียร์ดูก่อนครับ สีแดงหมดเลยครับ เบิ่งไหมครับ เฮ้ย นี่ แดงแห้งดีครับผม โอ้ยเดี๋ยว จะได้ปะนี่ สวัสดีครับ สวัสดี กับเช้าวัน นี้นะครับ ก็ หลังจากที่ผมทำความสะอาด ที่นอนของ แม่ลูกอ่อนเนาะลูกสาวนะฮะสุดที่รัก <laughs> ดูเขา กวาดเก็บกวาดเสร็จแล้วยังถ่ายนะกินเยอะครับผมตอนนี้เราก็จะ เริ่มทำความสะอาดของบักหลานะครับ ส่วนคุณพ่อยังเข้าไม่ได้นะฮะ คุณพ่อนะยังเข้าไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงนี้ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับ YouTube Ole FC Thailand ครับ ครอบครัวของเราตอนนี้ก็ มี4เชือกแล้วนะครับผม4เชือก เมื่อก่อนมี3เชือกนะครับผมมีพ่อ มีแม่แล้วก็ลูกชายนะครับแต่ตอนนี้ก็มีลูกสาวตัวน้อยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ ทุกคนช้างเป็นอะไรครับเนี่ย ขี้เป็นเลือดเลยครับ นี่ ขี้เป็นสีแดงครับถ่ายเป็นสีแดงครับ หมดเลย นะครับ นี่ อะไรไม่สบายหรือเปล่าลูก อะไรไม่สบายบ่ อุ้ย ดูสิครับ อึเขาเป็นสีแดง เหมือนอันอึออกเลือดครับผม เนี่ยอันนี้อึแม่เขานี่ฮะ นี่ครับผม เนี่ยสีปกติครับเนี่ยสีปกติโอ้นี่ ของเขาครับนี่ นะ นี่ อึเป็นสีแบบเลือดแดงๆครับ อันนี้คือ เนี่ย อึของแม่เขานะ ปกตินะครับผมเนี่ย สีเขียวครับ ดูของพ่อครับเดี๋ยวผมซูมไป นะครับ เนี่ยก็ปกติครับผมสีเขียว เนาะ เฮ้ย งามโชคไม่สบายหรือเปล่า โอ้ยอะไรบ่ อะไรก็ฉี่เป็นสีแดง นี่ มึง เปิดดูก่อน เปิดดูก่อน เอออย่า เดี๋ยวขอดูก่อนนั่ง เดี๋ยวขอดูก่อนดูนี่ เออ อะไรไม่สบายบ่ อ๋อไม่สบายบ่ใส่ดูลิ้นดิ ดูลิ้นก่อน ไหนดูลิ้นก่อน อ่ะลิ้นดิลิ้น ดูลิ้นลูกดูลิ้นดิไหนตัวลิ้นก่อนตัวลิ้น ลิ้น อ่ะลิ้น อ่ะลิ้นอ่ะลิ้นก่อน อ่ะตรวจฟันด้วยอ๋อฟัน โอเคฟันดี อ่ะปึ๊บ ฟันดีลิ้นก็ดี ถ่าย เคลียร์ดูก่อนครับ สีแดงหมดเลยครับ เบิ่งไหมครับ เฮ้ย นี่ แดงแห้งดีครับผม โอ้ยเดี๋ยว จะได้ปะนี่ เนี่ย เบิ่ง สีแดงหมดเลย โอ้ยสิกินหัวคนแล้วดิปะนี่ เดี๋ยวเราต้องไป ดูนี่ครับนี่ เนี่ยคราบติดตรงนี้ครับนี่ แดงๆเนี่ยมาจากไหนนี่ สีอย่างนี่ เดี๋ยวเราไปหาลุงพลก่อนนะครับเพราะว่า เราให้น้อง ไปอาศัยอยู่ช่วงเจ้าตัวเล็กคลอดครับ2 วันเนาะ ต้องไปหาลุงก่อนครับลุงพลครับบ้านน้องวานะครับลุง เดี๋ยวเราจะไปบ้านน้องหมากันนะครับ โอ้ยเบิ่งทางยางเบิ่งพี่น้อง แห่ เบิ่ง เอาแห่มาขังยังไง พุ่น แห่ปลา แห่ปลาใหญ่ ก็แห่หางแห่ทีพี่น้องไป พุ่น มีหอดขนุนพุ่นขนุน
มาดูสิครับว่าเป็นยังไง
โอ้โอ้ยังนี่ติด โอ้ย แห่ติดแห่ติดพี่น้องแห่ติด โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยแห่ติดแห่ติด ติดแห่ติดถอดกล้องก่อน แห่ติดกล้องแห่ติดขากล้อง โอ้ยเนาะ แห่ติดขากล้อง โอ้เอาไปแล้ว ขนุนครับขนุนขนุนขนุน คุณ ขนุน เว้ย บักมี่บักมี่ ฮอดบ้านลุงพลแล้วครับลุง โอ้ลุง ใส่ลุงวะ เห็นแต่เต่าครับเห็นแต่เต่าห่อนๆครับ เห็นแต่ทหารแมวครับ หายคนครับพี่น้อง หายคนมา อยู่ด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามลุงพลก่อน ไปดู อึของ
อะไรครับ
อัน สร้างผม ขี่ออกเลือดไหมครับ
เอ้า คือว่าออกเรือมันเป็นเรือสีหยัง
สีแดงครับ
มันกินมันกินกกใหม่บ่เยอะกินกับเอาว่าแม่ว่าออกแดงกันดิ
เอา กินกอกไม่ยังครับอ่อนขากล้องรุด
กินต้นโพดิ
กินต้นโพดิ
เอา กินต้นโพทางนี้ตกใจหมดเนาะ
อยู่นี่ต้องสอง อังงามอยู่นี่สองคืนไม่ใช่บ่
สองคืนแล้วเนาะ
โอ้ก็สองคืนก็ให้กินต้นโพเลยล่ะ
โอ้ บ่ฮู้เด้ว่ากินต้นโพตินอันใบโพเนาะ ตกใจหมดตื่นเช้ามาเก็บ
มันเป็นสีแดงมันเป็นสีแดง
มา สีแดงแล้ว
ยาเป็นยาเป็นยาขนาดดีเลยขนาดเอกเลย
โอ้ ว่าเป็นทายออกเลือดครับพี่น้องตกใจหมด
เอ้าหมายถึงว่าอย่างนั้นนี่ก็รู้ว่าผมถ่ายมันกินอยู่นี่
โอ้ ใส่
นี่
โอ้ยกล่องกับพ่อกล่องพี่น้องเอ้ย
เบิ่งที่ล่ะ
ถ้าผมรู้สึกเหมือนกันปะ ใส่
นี่
ไปอันนี้ เดี๋ยวผมจะ ใส่เขาอัน สร้างเจ้าคือบ่ค่อยแดงขันคือบ่แดงขัน ฮะ
นี่
ใส่
นี่ อันนี้รอยมันแทงใช่ไหมนี่
ไหนครับ
นี่
โอ้เขาปอกเปลือก
รอยมันแทงเปลือก อันนี้ยังไม่หมดนี่ยังไม่หมด
นี่พี่น้องเบิ่ง
อันนี้หมดแล้วก็จะเป็นสภาพแบบนี้นี่
แดงโอ้นี่แดงยังสีเลยครับ นี่
นะครับ เวลามันอื้อออกมาก็จะเป็นสีแดง
โอ้
ครับ
โอ้ยเราตกใจหมดเพราะว่าอยู่บ้านบ่ได้ตัดต้นโพมาเด้พี่น้องเอ้ยตกใจหมดเบิ่งเพิ่น เบิ่งนั่นแดง
อันนี้มันก็แทงมันก็แทง
โอ้ปอกเอาเบิ่งเลย
ครับอันนี้ก็แทงกินไปแล้ว ครับอยู่สองคืนมีอย่างมีตะกกโพเห็นบ่นะ
โอ้
ตะพุ่นตะพุ่นตะพุ่นเนาะ
ตกใจหมด
ครับ
อันแล้ว อันของลุงคือบ่มีสีบ่แดงคัน
สีบ่แดงกันไหนเขาเอารถใส่รถเข็นไปแล้ว
โอ้เอาไปใส่เฮ็ดปุ๋ยแล้ว
คอยจิมาทาให้ เจ้าเบิ่งอย่างไรเนาะคอยเอาเนาะ
ยานั่นเฮ็ดหยังนั่นทางนั้น โอ้อันนี้ บ่ค่อยแดงคืออันหลังจาก
อันนี้คือมันจางแล้ว
อ๋อมันเริ่มจางแล้ว
เออ
โอ้ยตกใจหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ออกแดงนี่นะ
แล้วว่าบ้านเจ้าของบ่ได้มีต้นโพเนาะบ่ได้ให้กินต้นโพเบิ่งอันนี้
ไม่น่าใจกินแล้ว
แดงนิดโอ้ยพอดี น้องว่าเขาไป ตัดต้นโพมาให้ครับผมกินสองคืนเลยบ่ได้มาเบิ่งลูกครับผมเอาไปอยู่บ้านตื่นเช้ามาเห็นแต่อัน ที่อัน
สีแดง
สีแดงเราตกใจหมดครับผมโอ้นี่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 คือกันเลยนี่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 มีคราบอยู่ครับนี่ มีคราบอยู่
เวลาเขาแทงต้นโพมันก็
คราบแดงๆโอ้
ติดกับตัว
สีมันติด
นี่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 ดูกับแม่ดาวนี่ของนี่ของนี่นี่
ใส่อีก
นี่เห็นบ่นี่นี่สีแดงบ่นี่
นั่น
สีแดง
เนาะ
เออนี่แหละ ใช่
มันจะเอายังมาท่าไว้บ่
โอ้
โอ้นี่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 เบิ้งเบิ้งนี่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 สีแดงนี่
สีแดง
โอ้ท่าหน้าท่าตาเต็มเลยพี่น้องเบิ้งคุณ
แต่ยางกล้วยจะเป็นสีดำเนี่ยแต่ต้นโพเป็นสีแดง
คุณ คุณโอ้ย่านย่านย่านยัง
ยางกล้อง
บ่แม่น อันได้กินลูกสร้าง ได้กินสร้างน้อย
สาวได้กินน้องสาว
เออได้กินสร้างน้อยไปเบิ้งไปเบิ้งอีหลาลูก เบิ้งโอ้เลือด
ยัง
บ่ว่าแต่เลือดหังว่าเป็นอันนี้ครับ
อุ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า
ไปโอ้ไปกินข้าวกันครับพี่น้องครับผมสรุปแล้วว่าแม่นอันสร้างบ่ได้ป่วยนะครับ ลุงพลเอา สีต้นโพมาให้กินครับเปลือกต้นโพครับผมปอกเปลือกกินโอ้ยแดงทั้งหมดทั้งสามเลยครับนี่ยุ่นกันสามตัวนี่
ดูว่าดูจวานี่ดูจวานี่
เนาะเต็มหนาเลยท่าลิบ
นี่
แดงหมดเนาะ
นี่นี่ดูข้างๆดูข้าง
คนยังแดงเลยครับพี่น้องเบิ้งพุ่งน่ะแดงหมดแดงเต็มโตเลยครับผม
ๆแดงหมดตัวครับ
หูแดงจนแดงยังครึ่งเลย
เบิ้งทรงเบิ้งทรง
บ้องทรงกระแดงครับผมโอ้
แดง ข้างในบ่แดงนะครับ การครับผม
โอเคครับผมจบคลิปแล้วครับผมโอ้ตกใจหลายครับผม
อย่าลืมด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเลยนะครับผม เป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณ Ole FC Thailand ครับผม
อ้าวมันเป็นดาวรุ่งแฟมิลี่ป่ะครับผม
อันยังช่องเจ้าซื้อยังครับ
ดาวรุ่งแฟมิลี่ครับ
นั่นครับผม แล้วก็ ฮะ วาเลนไทน์น้ำครับ
วาเลนไทน์สายโยก
วาเลนไทน์สายโยก
โอเล่
Ole FC Thailand ครับ
เอซีเทเลนแล้วก็
งามโชคแฟมิลี่ครับ
ครับผ
โอเค
มสวัสดีครับ
อีน้อยๆกำลังออกมาครับผม
อีนางน้อยนะแต่เล็ด
ครับมาท่านมีซื้อครับ
มามีซื้อครับผม
โอเคครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ